แขวงหัวพัน สปป.ลาวเตรียมพัฒนาสนามบินหนองค้างให้เป็นสนามบินนานาชาติเพื่อยกระดับการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจของแขวง โดยท่านคำเพ็งไสยสมเพ็งเจ้าแขวงหัวพันประกาศแผนดังกล่าวระหว่างการประชุมรัฐบาลที่นครหลวงเวียงจันทร์ที่ผ่านมาครับโดยแขวงหัวพันหวังดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติและนักลงทุนเข้าสู่ภูมิภาคโดยการเปิดเส้นทางบินนานาชาติตรงมายังหนองค้างซึ่งปัจจุบันสนามบินแห่งนี้รองรับเฉพาะเที่ยวบินภายในประเทศขนาดเล็กเนื่องจากการเดินทางทางบกทำได้ยากแผนการพัฒนาจึงรวมถึงการขยายทางวิ่งให้ยาวขึ้นอีก3กิโลเมตรเพื่อรองรับเครื่องบินขนาดใหญ่ นอกจากนี้ครับทางแขวงยังมีแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายในปี 2024 ตามแคมเปญ Visit Lao Year โดยเน้นไปที่ถนน โรงแรม ร้านอาหาร เพื่อรองรับปริมาณนักท่องเที่ยวให้มากขึ้น การขยายสนามบินหนองค้างสอดคล้องกับแผนพัฒนาแห่งชาติของกรมการบินพลเรือนและกระทรวงโยธาธิการและขนส่ง โดยแผนนี้สนับสนุนวิสัยทัศน์ของลาวในการเป็นศูนย์กลางการเชื่อมต่อทั้งทางบกและทางอากาศในภูมิภาค สนามบินหนองค้างเริ่มดำเนินการในปี 2013 ได้รับการออกแบบตามมาตรฐานขององค์การการบินพลเรือนระหว่างประเทศ ปัจจุบันรองรับผู้โดยสารได้ 100,000 คนต่อปี ส่วนใหญ่เป็นเที่ยวบินภายในประเทศ โดยใช้เครื่องบินขนาดเล็ก ATR 72 และ MA 60 ที่มีที่นั่ง 70-100 ที่นั่ง สายการบินที่ให้บริการเส้นทางระหว่างเวียงจันทร์กับหนองค้าง ได้แก่ลาวแอร์ไลน์และลาวสกายเวย์ สนามบินแห่งนี้สร้างขึ้นภายใต้รูปแบบ Build Operator Transfer บริษัทเวียดนามเป็นผู้ลงทุนและก่อสร้าง และส่งมอบให้กับทางแขวงหัวพันอย่างเป็นทางการในเดือนพฤษภาคมปี 2023 สนามบินหนองค้างเป็นตัวอย่างความร่วมมือที่สำคัญระหว่างลาวและก็เวียดนาม นอกจากนี้ยังส่งเสริมการเติบโตทางเศรษฐกิจ และยังทำหน้าที่เป็นประตูการค้าสำคัญระหว่างทั้งสองประเทศ ซึ่งยืนยันถึงมิตรภาพอันยาวนาน ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสำนักข่าวลาวเทียนไทม์